ออกนะ
อันนี้ลักษณะของวัยรุ่นปลูกต้นไม้นะคะเด้อ
แม่น เขาเพิ่งเปลี่ยนถุงแต่ว่าห้างถุงขาดก็เปลี่ยนโดนแล้ว
มันแข็งปานนี้ก็ขุดหลุมมันกว้างๆมัน เขาเอิ้นปูเขากระดงอ่ะ บรรยากาศรอบนอกจ้า วันนี้เรามาปลูกป่ากันนะคะ ที่บริเวณโรงเรียนโพธิ์ทองวิทยาคารค่ะ คนละต้นสองต้น ปลูกแล้วลูกเขาเจ้าขุดหลุมไว้หน่อยๆแล้วนั่น อันยืมเสียมพ่อเพิ่นก็ได้ตะลูกกัน
เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะก็น่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านอัครเดช คงกาฬสินธุ์นะคะที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะตอนนี้เรารอนะคะในส่วน